ดูดวงชาวราศีพิจิก พ้นวันที่ สิบสอง มกรา จะหนีเหรอไม่รอดนรก นะครับผมจะรอดได้ยังไงนะผมทำกับคนอื่นว่ายังเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อน ให้ท่านพบพระปางสะดุ้งมาร ครับลักษณะพระปางสะดุ้งมารซ้ายแตะที่เข่าขวาเป็นสมาธิ นะผมคล้ายๆไพลีพินาศแต่ไพลีพินาศจะแบมือออก นะครับผมปางสะดุ้งมารปราบมาร นะผมแนะนำพบเหรียญเอาไว้เหรียญแก้กรรมนะครับเหรียญเก่านะจ๊ะ นะครับทักไลน์มา ซันนี่สี่สองแปดเก้าเอาแล้วแต่ละแต่ละเหรียญไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ครับบางเขาเรียกว่าเหรียญแก้กรรมบางคนเขาเรียกอย่างนั้น นะครับผมให้พบติดตัวไว้ ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะผมจะหนีเหรอไม่รอดหรอกนรก นะผมก็มันกลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีกฎแห่งกรรมมันเร็วเดี๋ยวนี้ นะผมดวงชะตาของท่านเป็นไงมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มนะผมดวงชะตาจะเปิดนั่นเอง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้จะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ไอ้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียก็แปลว่าอะไรฮึกเหิมก็ไว้ อย่ามาทำจิตใจอ่อนแอนำน้องนั่งร้องไห้ก็จะงอแงผมจะตายแล้วผมจะเป็นโน่นผมติดหนี้ ร้องไห้ไปก็เท่านั้น ทำมียังไงครับลุกขึ้นมาสู้ครับ นะผมไม่มีข้าวกิน นะครับเก็บขวดก็ได้นะ เก็บขวดก็ได้นะแล้วขยะเก็บมาช่วยโลกร้อน นะครับเก็บกระดาษ ขายได้โลแล้วโลเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน นะผมแล้วเคยเก็บอยู่เหมือนกันนะ เราเก็บไว้ขาย แล้วผมนู่นโอ้โหสมัยเด็กนู่น แล้วผมเก็บไว้โอ้ยได้หลายตังค์เลยนะ แล้วผมเอาไปซื้อเกมเล่นได้แล้วผมดวงชะตานี้จริงจังตั้งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นท่านอย่ามาล้อเล่นอย่าไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอะไรนิดหน่อยก็ยอมอะไรนิดหน่อยก็ยอมนะเขาแทรกคิวก็ยอมคุยเลยเปิดถามอะไรพี่แทรกคิวผมทำไมครับ ครับป้าแทรกคิวผมทำไมครับน้าแทรกคิวผมทำไมครับน้องแทรกคิวพี่ทำไม ครับไปเข้าแถว นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเขาตกใจเขาเดินไปนู่น นะครับผมเพราะฉะนั้นเราอภิสิทธิ์ของเราสิทธิ์ของเราอย่ายอมนะถ้ายอมท่านจะเป็นโรคซึมเศร้า ครับตำแหน่งดวงหมอซันไม่ให้ยอมนะบอกไว้ก่อนนะ ตำแหน่งดวงนะครับ หมอซันไม่ให้ยอมให้ท่านสู้ ถ้าเป็นสิทธิ์ของเราถูกต้องแล้วเราก็ต้องบอก นะครับบอก บอกเลยบอกท่านตำรวจบอกท่านทหาร บอกท่านมียศท่านมีตำแหน่งบอกท่าน ครับเป็นสิทธิ์ของเรานะครับทุกคนเข้าใจอยู่แล้วสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์ แล้วผมเพราะฉะนั้นถือดาบตั้งขึ้นตกตำแหน่งดวงชะตาแปลว่าต้องห้าวหาญเนี่ย ครับตำแหน่งผมเป็นหมอดู นะผมต้องมีสิทธิ์ของผม นะครับสิทธิ์ที่จะสามารถอภิสิทธิ์พิเศษสู้และช่วยเหลือคนอื่นใช่ไหมเป็นสะพานบุญได้ ครับอยู่ดีๆไม่มีสิทธิ์มาเป็นไม่เป็นหมอดูจะมาทำมันก็ เนี่ยเป็นเรื่องเหมือนกันนะหาเรื่องเลยนะแต่ผมมันเป็นเป็นสิทธิ์ไงเราภาวนาตัวเองแล้วไงใช่ไหมเอาเพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันแต่สิทธิ์ของท่านต้องห้าวหาญ ห้าวหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ เจริญรุ่งเรืองปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง เขาเรียกว่าส่องแสงความสว่างส่องแขวส่องแสงความเจริญรุ่งเรืองท่านก็ไปถวายน้ำมันตะเกียงประจำวันเกิด เอาให้มันสว่างเอาให้เต็มที่ ครับส่องแสงนะท่านซื้อน้ำมันในขวดใหญ่ๆลิตรหนึ่งเลยเท วันจันทร์ใช่ไหมผมวันจันทร์ ผมเทวันจันทร์อย่าทำไฟดับนะบอกไว้ก่อนเทให้มันเออให้มันชุ่มฉ่ำอ่ะให้ไฟมันเชิดโชติช่วงชัชวาล ครับผมแสงสว่างส่องแสงมาดวงชะตาของท่านจะได้เปิด ครับผมถ้าท่านบอกว่าผมขาดตกบกพร่องครูบาอาจารย์ไม่ค่อยมีคนรักผมเลยถวาย วันพฤหัสบดี เติมเยอะๆนะครับผมวันไหนเทวดาไม่ค่อยคุ้มครองผมวันอาทิตย์ผมเติมวันอาทิตย์ วันผมไม่ค่อยมีเสน่ห์มีแต่คนเกลียดผมเติมวันจันทร์ <laughs> เติมน้ำมันตะเกียงวันจันทร์วันอังคารผมไม่ค่อยแข็งเลยเติมอังคาร วันพุธรู้สึกไม่ค่อยฮึกเหิมอะไรเติมวันพุธเอาให้เต็มที่ ครับผมเติมวันเสาร์กรรมมันเยอะเหลือเกินบริวารวุ่นวายไปหมดแข็งเติมวันเสาร์ เห็นไหมตำแหน่งดวงชะตาบอกถึงโชคชะตาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านเติมพลังเข้าไปเสริมพลังเข้าไปเสริมทุกวันกินข้าวต้องกินทุกวันไหมกินข้าวทุกวันบุญต้องกินทุกวันไหมกินทุกวันเหมือนกันเพราะฉะนั้นทำบุญเข้าไป ครับผมจัดหนักจัดเต็มในโยกตาเรื่องพวกนี้ใครไม่เชื่อช่างเขานะครับเราทำก่อนเสียหายไหมเติมน้ำมันตะเกียงเสียหายไหมไม่เสียหายใครยังไม่เชื่อแล้วแต่ฝรั่งยังชอบเลย แล้วฝรั่งเจอคนไทยเติมทำอะไรเหรออยู่เติมเติมน้ำมัน เติมแล้ว lucky lucky ครับหมอซันก็เคยคุยกับฝรั่ง lucky เนี่ยเติมหน่อย ครับร่ำรวย ครับผมเพราะฉะนั้นก็เติมมันครับผมไม่มีอะไรอะไรนักหนาไม่มีอะไรนะครับผมก็เติมเราสบายใจของเราครับความเชื่อของเรา นะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมาก นะครับแต่ใครจะไม่เชื่อเรื่องของเขาแต่เราเป็นสายดวงนะ ต้องเสริมชะตา นะครับผมท่านใดจะดูดวงของหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า หนึ่งคำถามสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับคำถามของท่านคนเดียว ถ้าท่านไม่อยากบอกชื่อนามสกุลบางคนกลัว บอกชื่อหนูชื่อนุกอาจารย์ชื่อนุกชื่อบอกชื่อวันเดือนปีเกิดก็ไม่รู้แล้วอาจารย์ก็ไม่รู้แล้วเป็นใคร นะครับผมก็ไม่รู้แล้วท่านมีชื่อเสียงบางคนมีชื่อเสียงก็ไม่อยากบอกหมอซันก็ เขียนชื่อมันจอย ตั้งชื่อเองเลย <laughs> ชื่อเล่นก็ได้ชื่อพิมพ์ก็ได้พิมพ์ นามสกุลปุ๊บปุ๊บไม่ต้องนามสกุล วันเดือนปีเกิดแค่นี้เอง แค่นี้จบแล้วอาจารย์ก็ไม่รู้นะอาจารย์ก็ดูตามดวงชะตา นะครับผมหนึ่งคำถาม สองร้อย บาท นะครับส่งคลิปให้กับท่านส่งคลิปให้ด้วยไม่ต้องคุยกับอาจารย์นะส่งคลิปให้นะเป็นความลับของท่านคนเดียวท่านไปดู นะครับผมท้ายคลิปแล้วฟังดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้างสวัสดีครับ
ดวงชะตาชาวราศีพิจิกประจำเดือนนี้ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญสำหรับชาวราศีพิจิก พลังงานของจักรวาลกำลังหมุนเวียนมาสู่จุดที่เอื้ออำนวยต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ท่านจะรู้สึกได้ถึงกระแสแห่งโอกาสใหม่ที่กำลังไหลเข้ามา พร้อมกับความท้าทายที่ต้องใช้ปัญญาและความอดทนในการจัดการ ด้านการงาน ช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ตัวตน เดือนนี้ด้านการงานของชาวราศีพิจิก เปรียบเสมือนนักปีนเขาที่กำลังเดินทางขึ้นสู่ยอดเขาสูง ระหว่างทางอาจมีหินก้อนใหญ่ขวางหน้า มีความลาดชันที่ทำให้เหนื่อยล้า แต่ทุกย่างก้าวกำลังนำท่านเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นเรื่อยๆ พลังงานในช่วงต้นเดือนจะเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาเก่าที่ค้างคาอยู่ โครงการที่เคยติดขัดจะเริ่มมีความคืบหน้าสำหรับผู้ที่ทำงานประจำ ท่านอาจพบว่าหัวหน้างานหรือผู้บริหาร เริ่มมองเห็นความสามารถของท่านมากขึ้น อาจมีการมอบหมายงานที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้น หรือได้รับเชิญให้เข้าร่วมโครงการสำคัญ ที่เคยคิดว่าไม่ใช่โอกาสของตน ตัวอย่างเช่น หากท่านทำงานในแผนกการตลาด อาจได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมในแคมเปญใหม่ที่มีงบประมาณสูง หรือหากท่านเป็นครู อาจได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าโครงการพัฒนาหลักสูตรใหม่ของโรงเรียน อย่างไรก็ตาม ระวังอย่าให้ความมั่นใจมากเกินไปกลายเป็นความประมาท เดือนนี้ความละเอียดรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง การตรวจสอบงานซ้ำสองครั้ง จะช่วยป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจส่งผลกระทบในวงกว้าง โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน เมื่อพลังงานมีความเข้มข้น อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงานได้ง่าย การสื่อสารที่ชัดเจนและมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร จะช่วยป้องกันปัญหาได้ สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการขยายฐานลูกค้า แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุน อย่าใช้เงินทุนทั้งหมดในโครงการเดียว ควรกระจายความเสี่ยง ตัวอย่างเช่น หากท่านเป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ และคิดจะเปิดสาขาใหม่ ให้ใช้เวลาศึกษาตลาดอย่างละเอียด ทดลองเปิดในรูปแบบ Pop-up Store ก่อนจะตัดสินใจลงทุนเต็มรูปแบบ หรือหากท่านเป็นฟรีแลนซ์ การรับงานหลายโครงการพร้อมกันจะดีกว่าการผูกมัดกับลูกค้ารายเดียว ช่วงปลายเดือนจะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับการนำเสนอแผนงานใหม่ การเจรจาต่อรองหรือการขอเลื่อนตำแหน่ง พลังงานในช่วงนี้สนับสนุนให้ท่านกล้าแสดงออก และยืนหยัดในสิ่งที่ท่านเชื่อ ด้านการเงิน การบริหารจัดการที่ต้องใช้สติปัญญา ด้านการเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ เปรียบเสมือนการล่องเรือในแม่น้ำที่มีทั้งน้ำเชี่ยวและน้ำนิ่ง บางช่วงจะราบรื่น มีรายรับที่มั่นคง บางช่วงอาจมีค่าใช้จ่ายกระทันหันที่ไม่ได้คาดคิด ความสามารถในการบริหารเงินจึงเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้ท่านผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่น รายได้ของท่านในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดี อาจมีเงินเข้ามาจากหลายช่องทาง ทั้งจากงานประจำ งานพิเศษ หรือแม้แต่กระทั่งการคืนเงินที่เคยให้ใครยืมไว้ ตัวอย่างเช่น อาจได้รับโบนัสจากผลงานที่ดีเลิศ ได้รับค่าตอบแทนจากงานฟรีแลนซ์ที่ทำไว้ หรือมีลูกหนี้มาชำระหนี้ที่ค้างอยู่ สำหรับผู้ที่มีรายได้จากการลงทุน เช่น หุ้น กองทุน หรืออสังหาริมทรัพย์ อาจเห็นผลตอบแทนที่น่าพอใจในช่วงกลางเดือน อย่างไรก็ตาม การมีเงินเข้ามามากก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะร่ำรวย หากไม่รู้จักการบริหารจัดการที่ดี เดือนนี้ค่าใช้จ่ายมีแนวโน้มขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ การซ่อมแซมของใช้ในบ้าน หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะ ตัวอย่างเช่น รถยนต์อาจต้องเข้าศูนย์บริการเพื่อเปลี่ยนชิ้นส่วนที่หมดอายุการใช้งาน เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอาจเสียและต้องซื้อใหม่ หรืออาจมีค่ารักษาพยาบาลกระทันหันจากอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย สิ่งสำคัญคือการมีเงินสำรองไว้อย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประจำเดือน เพื่อรองรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน อย่าใช้เงินจนหมดกระเป๋าเพียงเพราะคิดว่าเดือนหน้าจะมีเงินเข้ามาอีก การวางแผนการเงินที่ดีคือการมองไปข้างหน้าอย่างน้อย สามถึงหก เดือน สำหรับการลงทุน เดือนนี้ไม่เหมาะกับการเสี่ยงสูง หากท่านกำลังคิดจะลงทุนในโครงการใหม่ ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดและขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญก่อน อย่าตัดสินใจเพียงเพราะมีใครมาชักชวน หรือเห็นว่าคนอื่นกำลังทำกำไร ตัวอย่างเช่น หากมีเพื่อนมาชวนร่วมลงทุนในธุรกิจที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ให้ใช้เวลาพิจารณาอย่างรอบคอบ ตรวจสอบข้อมูลบริษัท ดูผลการดำเนินงานในอดีต และประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น การรีบร้อนอาจนำมาซึ่งความเสียหาย ช่วงปลายเดือนจะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับการเจรจาเรื่องเงินเดือน การขอกู้เพื่อซื้อบ้านหรือรถ หรือการเปิดบัญชีออมทรัพย์ใหม่ที่มีดอกเบี้ยน่าสนใจ พลังงานในช่วงนี้สนับสนุนให้เกิดข้อตกลงทางการเงินที่เป็นประโยชน์ต่อท่าน ด้านความรัก การเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลง สำหรับคนโสด ชาวราศีพิจิกที่ยังโสดอยู่จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชีวิตรักของท่าน พลังงานแห่งเสน่ห์ของท่านกำลังเปล่งประกายจนยากที่คนรอบข้างจะมองข้าม ท่านจะรู้สึกมีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น กล้าที่จะแสดงออกและเปิดใจรับคนใหม่ โอกาสในการพบรักครั้งใหม่มีสูงในช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ไม่ได้คาดคิด ตัวอย่างเช่น อาจพบคนที่ใช่ในงานสังสรรค์ของบริษัท ในห้องสมุดที่ท่านไปอ่านหนังสือเป็นประจำ ในคลาสเรียนหรือคอร์สเรียนใหม่ที่ลงทะเบียน หรือแม้แต่กระทั่งในร้านกาแฟที่ท่านแวะไปซื้อทุกเช้า บุคคลที่เข้ามาในชีวิตท่านอาจเป็นคนที่มีบุคลิกแตกต่างจากคนที่ท่านเคยสนใจ อาจมีอาชีพที่แปลกใหม่ มีหัตถการที่ท่านไม่เคยรู้จัก หรือมีมุมมองชีวิตที่กว้างไกลกว่าที่ท่านเคยพบ อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งรีบร้อนจะตัดสินหรือผูกมัดกับใครเร็วเกินไป ใช้เวลาทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้ง สังเกตว่าคนคนนั้นมีความจริงใจหรือไม่ มีค่านิยมที่สอดคล้องกับท่านหรือไม่ ตัวอย่างเช่น หากพบคนที่ดูน่าสนใจในแอปหาคู่ ควรใช้เวลาคุยกันนานพอสมควรก่อนจะนัดพบตัวจริง สังเกตว่าเขาให้ความสำคัญกับคำพูดของท่านหรือไม่ แบ่งปันเรื่องราวส่วนตัวอย่างเปิดเผยหรือไม่ และมีความรับผิดชอบในการนัดหมายหรือไม่ สิ่งสำคัญคือการไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ในอุดมคติที่ท่านสร้างขึ้นในใจ ให้โอกาสคนที่อาจจะดูธรรมดา แต่มีใจดีและมีความจริงใจ บางครั้งคนที่เหมาะสมที่สุดอาจไม่ใช่คนที่ดูเปล่งประกายหรือเสน่ห์ล้นเหลือในแวบแรก แต่เป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ เข้าใจกันและพร้อมจะเติบโตไปด้วยกันในระยะยาว สำหรับคนมีคู่สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่อยู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความเข้าใจและความอดทนเป็นพิเศษ ความสัมพันธ์ของท่านอาจเผชิญกับความท้าทายบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน ความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน หรือแรงกดดันจากปัจจัยภายนอก เช่น ความเครียดจากงาน ความคาดหวังของครอบครัว หรือปัญหาทางการเงิน ตัวอย่างเช่น คู่ของท่านอาจกำลังเผชิญกับความกดดันทางงานทำให้เขามีเวลาให้ท่านน้อยลง หรืออาจมีเรื่องในครอบครัวที่ทำให้เขาต้องแบ่งความสนใจไปยังที่อื่น สถานการณ์เหล่านี้อาจทำให้ท่านรู้สึกถูกละเลย หรือไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร แต่สิ่งสำคัญคือการเข้าใจว่าแต่ละคนมีภาระและความรับผิดชอบของตนเอง และความรักที่แข็งแรงคือความรักที่สามารถยืนหยัดผ่านช่วงเวลายากลำบากไปด้วยกันได้ การสื่อสารที่เปิดเผยและตรงไปตรงมาเป็นกุญแจสำคัญ หากท่านรู้สึกไม่สบายใจเรื่องใด ควรพูดคุยกับคู่อย่างสงบและใช้เหตุผล อย่าปล่อยให้ความรู้สึกสะสมจนกลายเป็นความโกรธหรือความขุ่นเคือง ตัวอย่างเช่น หากท่านรู้สึกว่าคู่ของท่านไม่ค่อยมีเวลาให้ท่าน ให้หาเวลานั่งคุยกันอย่างจริงจัง บอกเขาว่าท่านรู้สึกอย่างไร แต่พูดในลักษณะที่แสดงความเข้าใจสถานการณ์ของเขาด้วย เช่น ฉันเข้าใจว่าช่วงนี้คุณยุ่งกับงานมาก แต่ฉันก็อยากให้เราได้มีเวลาด้วยกันบ้าง เราช่วยกันหาทางแก้ไขได้ไหม ช่วงปลายเดือนจะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นอีก อาจลองทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน เช่นไปเที่ยวสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน ลองเล่นกีฬาหรืองานอดิเรกใหม่ๆ หรือแม้แต่กระทั่งแค่นั่งคุยกันเรื่องความฝันและเป้าหมายในอนาคต กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเติมความสดใสและความอบอุ่นกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ สำหรับคู่ที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไป เช่นการหมั้น การแต่งงาน หรือการมีลูก เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการปรึกษาหารือกันอย่างจริงจัง แต่ควรรอจนกว่าจะผ่านช่วงกลางเดือนไปก่อน เมื่อพลังงานเริ่มมั่นคงและชัดเจนมากขึ้น การตัดสินใจครั้งใหญ่ควรเกิดขึ้นจากความพร้อมและความเข้าใจร่วมกันของทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่จากแรงกดดันหรือความรู้สึกชั่วคราว ท้ายที่สุดแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพิจิก จะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการสร้างความสมดุลระหว่างความทะเยอทะยานในการงาน ความรอบคอบทางการเงิน และความอบอุ่นในความสัมพันธ์ หากท่านสามารถผ่านความท้าทายต่างๆ ไปได้ด้วยปัญญาและความอดทน ท่านจะออกมาจากเดือนนี้ด้วยความเข้มแข็ง และเติบโตมากกว่าที่เคย